โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map Fruit Battlegrounds map นี้ก็คนดูนี่อยากให้เล่นนานแล้ว map เนี้ย แต่ว่าไม่ได้เล่นสักที map นี้ผมก็เคยเข้ามาเล่นอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปดู spin fruit กันก่อน โอเคครับ ผลที่ผมมี 2 ผลคือน้ำแข็งกับ barrier spin ใช้ 50 gem แต่ผมมี 300 แต่ว่าถ้าเรา spin เนี่ยมันจะมาแทนผลพวกนี้ไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นก่อน เอาผล barrier ไปเล่นก่อนปึ๊บ ที่ผมเพิ่งมาทำ map นี้เพราะว่า map นี้มันไม่ค่อยเหมือน map Battleground ทั่วไปนะ skill มันล็อกนะ เราต้องเดี๋ยวนะ เหมือนจะต้องใช้ใช่ไหม สมมุติใช้ skill หนึ่งปึ๊บน่ะ EXP มันเพิ่ม ปกติ map Battleground น่าจะปลดล็อกให้หมด แต่ว่านี้เราต้องไปฟาร์มด้วยเหรอ ฟาร์มโดยการใช้ skill ไปเรื่อยๆ คือยังไงผมต้องมาแบบว่า กด skill ไปเรื่อยๆก่อน แล้วกว่าผมจะได้สู้จริงมันตอนไหนเนี่ย เดินเล่นไปก่อนไหม ชมวิว ทุกคนหายไปไหนหมดวะน่ะ คนอื่นก็อาจจะกำลังฟาร์มแบบเราฮะ <laughs> ฟาร์มปลดล็อก skill เฮ้ย skill ใหม่มาแล้ววะ bubble ปึ๊บ อ้าวเว้ย ไม่เห็น bubble เลย ถ้าเป็นผล barrier ก็น่าจะเป็นไอ้ ก้อนกลมๆนะ bubble นี่ ยังไงเขา skill มั่วนะ เขากำลังฟาร์ม เฮ้ย นายมานี่ดิ เรามี2 skill ก็อัดกันได้ เฮ้ย อ้าวต้นไม้โดนไหม้อย่างนี้เลยเหรอ ทำดีอยู่นะ มันใช้ผลไฟเหรอ มาดิดิ เฮ้ย ผลอะไรวะ ผลบิ๊กมัมเปล่ามาเนี่ย อย่า Bubble barrier แบบนี้นี่เป็นแนวแบบว่าต้องใช้ skill รัวๆแน่เลย เราไม่เข้าไปอัดกันนะ เรา skill อยู่ไกลๆ อุ้ยเราติด burn นี่ว่า เฮ้ย โอ้โห skill อย่างโกง มันทำอะไรอ่ะ สรุปมันผลไฟหรือมันมีอะไรอีกไหม อย่าเฮ้ย แล้วก็เอานี่ซ้ำ ปึ๊บ ซ้ำ bubble ซ้ำ เข้าไปซ้ำเลย โน3 5ทำไมมันกระตุกกระตุก 1 2 3 4 5 1 2 3ซ้ำเรื่อยๆได้เหรอ เยอะ bubble เฮ้ย อ้าวได้เฉย <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆเอาเฮ้ย แปลกตั้งแต่ map แล้วเนี่ยต้นไม้ลอยได้ เฮ้ยต้นไม้ลอยได้ทุกต้นเลยดิว่ะ เฮ้ยแมวเป้าแมวเป้า แมวเป้าเหรอ <laughs> เลยแล้วคืนล่างเลย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เฮ้ยมันต่อยอะไรรัวๆอ๋อ งงว่ะเพื่อน มาอัดกันเลยมา ไม่ต้องใช้ skill ละ 1 2 3 4 5 ซ้ำ bubble ตุ่ม เฮ้ย1 2 3 4 5 1 2อ้าวอ้าวอ้าวแง่ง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  โดนขย่ำ เฮ้ยอย่าซ้ำเรา โอ้โหล้มทีนี่โดนยาวๆครับ ใจเย็นเพื่อน ข้างหลังไหนอ่ะ บับเบิ้ล เฮ้ยใครอีก เฮ้ยเริ่มนัวครับตอนนี้ บับนี้ได้ kill เว้ย double kill เพื่อน เฮ้ยอะไรวะ ผลอะไรเนี่ย <laughs> น่าจะผลยางเปล่า โอ้โหกันไม่ได้ แล้วเกมนี้มันก็เน้น skill อยู่แล้วไง เราจะกันไปทำไมใช่ไหม <laughs> เฮ้ยทำไมมันกันได้แล้วเรา เนี่ยที่ skill แบบนี้เรากันไม่ได้ แกตริงตัว นี่ เฮ้ย ต่อแดงคืออะไรอ๋อเราจะแตก แตกซะ ใครวะเนี่ย เอาคุยได้ด้วยเหรอเราโดนอัด นี่คือทัวร์นาเมนต์อะไรเนี่ยแป๊บ เละเทะ skill ผลแสงเลย โอ้โห bubble เฮ้ย เฮ้ยได้ kill ว่ะ โทษทีนะเพื่อนมันกระเด็นมาหาเรา โอ้โห skill ใหม่ว่ะคลาส ปึ๊บ คืออะไรวะ ต้องใช้รอบ2ถึงจะเห็นผล รอบแรกอนิเมะไม่โหลดแอนิเมชันไม่โหลดเหรออ่ะ อย่าบอกนะว่าเข้าไปตบคือไงวะเข้าไปตบอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยอ้าวนี่ไง เป็นอะไรเนี่ย เป็น เรียก barrier เหมือนพุดดิ้งเลยเหมือนพุดดิ้งเลยอ่ะตุ่ม พุดดิ้งตุ่ม ไม่โดน พุดดิ้ง ตุ่มแตก โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนผลดีกว่าเรา <laughs> ไม่ต้องถึง30ก็ได้บ้างเนี่ย ผลน้ำแข็งน่าจะตึงกว่านะเพราะว่าโอกาสออกมัน 1% มานะครับผลน้ำแข็งก็ต้องอุ๊ยไอระเบิดคนเดิม เฮ้ยกดค้างได้ ตุ้มตุ้มตุ้ม มาเลยเพื่อนตอนนี้ฉันเปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งมี1 skill เฮ้ยชาร์จ ได้กี่อัน4ปุ๊บปุ๊บถึงปะวะ <laughs> มันไปไกลแล้ว แต่แล้วนะเพื่อนเรามี skill เดียวเอง map ก็เป็น map ของเกาะโดฟานะ เดสโลซา ทำก็ค่อนข้างกว้างไม่รู้ว่าจะทำกว้างไปทำไมเนี่ยหากันไม่เจอ skill ใหม่มาแล้วเว้ยเกเซอร์คืออะไร เอ๊บ โอ้โหแล้วขั้น5นี่เวล60ใช่ไหมเนี่ยทำไมตัวอักษรบังแต่ดูก็รู้ว่าเวล60เกมนี้มัน battleground หรือเกมฟาร์มเนี่ย ทำไมรู้สึกขี้เกียจ ดูดิผมต้องมาทำอย่างเงี้ยผมแบบ คิดว่าจะเข้ามาแล้วบวกอะแต่มันบวกไม่ได้ไง skill ไม่ครบ สู้ใครไม่ได้เลยอะทำไมเอา NPC มาในสมรภูมิรบโดนหลอยแน่ต้องการไปที่ไหนล่ะ อุ้ยมีเลเวลคืออะไรอะโอเค้กเวล100ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีอะไรที่ต้องไปที่ดีนะเวล100นี่คือตรงนี้หรือว่ามันมีเวลรวมไหมถ้างั้นผมก็ต้องฟาร์มสัก ผลหนึ่งให้ไป100เหรอเอ้ยนี่ไงเดรี่รับอ้าวทำไมรับไม่ได้เฮ้ยมาโคบอส spawn มีบอสอีกเหรอ ผมว่าใช่ละ map นี้มันไม่ใช่แนว battleground แนวฟาร์มEXP คูณ2เนี่ยชัดเลยคูณ2บอส drop ยังมีการ drop อีกเหรอ map อะไรวะเนี่ย เฮ้ยใคร เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยไอ้นี่มันผลบิ๊กมัมปะเนี่ยเฮ้ยทำไมมีอาวุธด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไอ้พวกขี้โกงเอ้ย เหี้ย โอ้โหมันหันมาด้วยอ่ะเมื่อกี้มันเล็งไปอีกทาง มันมีของ โอ้ หรือว่าผลไคโด ชนะไปเถอะ เย้ เฮ้ยผลโด โมจิโอ้แต่ละตัวผลโกงๆทั้งนั้น <laughs> โอเค skill ใหม่ ขอตึงๆ ฮึบ โอ้ อุ้ยเหมือนจะดีไกลอยู่ เฮ้ยเหมือนเวลาอ๋อเราวิ่งตรงนี้วิ่งเร็วขึ้น ฮึบปล่อยไปเป็นนก นี่สไลด์สไลด์ เฮ้ยไอ้นั่นมันโจทย์เก่า ตุ้ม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 น่าจะผลไคโดหรือเปล่ามันก็เลยได้กระบองเงี้ยหรออุ้ยโดนเหวี่ยงว่ะ ย่าไม่รู้ใส่เข้าไปมั่วๆอ่ะมันแตกแล้วว่ะ แล้วแต่ผลโมจิ ผลโมจิก็ขี้โกงอีกมันต่อยเรารัวๆเมื่อกี้แตก ตุ้ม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  เฮ้ยอะไรเนี่ย โกงจัดเลยนี่ อ๋อยิงทะลุ map อีก <laughs> ไอโมจิยิงกระสุนทะลุ map เออ โอ้โหดูไปดิ มันก็ต่อ combo ง่ายดิ ผมต้องไปหาผลตึงเราต้อง ใส่ barrier ไว้ก่อนไหมแล้วเวลาสุ่มมันจะมาแทนหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะขอหาโค้ดก่อนโอเคนะไปใส่โค้ดได้มา 3,800 ถือว่าให้เยอะแล้วน่ะ <laughs> สุ่มกันเพลินเลยมี spin กับ fast spin เดี๋ยว spin ดิ อ๋อโอเคดูแล้วทำไมเอ้ยผลแก๊ส นี่ไงมันก็จะมาแทนเราตรงนี้ อึ๊บ อุ้ยทำสวยว่ะผลแก๊ส ดู skill ใหม่ครับ skill ที่2แล้วเดี๋ยวไปสุ่มเฮ้ย อ๋อปล่อยเป็นแก๊ส ผลทรายว่ะ เราควรจะไปลองดีไหม ผมว่าเราสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าได้ผลตึงๆดีกว่าปึ๊บผลช็อป อุ้ย regen ว่ะเฮ้ย IV2 อ้าว ไอยังมี V2 อุ้ยมีหอกแล้วว่ะ มาเด้ นี่ โคตรเฟี้ยวฆ่าพวกนี้แล้วมันได้ EP ป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวหาย skill หนึ่ง เฮ้ย เหมือนจะเฟี้ยวขึ้นแต่ถึงจะได้ผล regen ก็ต้องฟาร์มเหมือนเดิม เฮ้ย what <laughs> skill โกงอีกแล้ว ออกไป โอ้ย ชีวิต เฮ้ย ข้ามสะพานไปโลกใหม่ เบื่อที่นี่แล้ว ที่นี่มันเถื่อนเกินไป เฮ้ยเขาตั้งป้ายห้ามไปอ่ะผมไม่อยากอยู่ก่อนดีแล้วครับ ปล่อยผมไปเถอะเฮ้ยถ้าโดดลงไป ทำไมน้ำมันนิ่งจัง เฮ้ยโดดลงไป นี่มันไม่ใช่น้ำแล้วมันต้องจมน้ำดิอันนี้มันทะลุโลกไม่มีระบบแบบว่าจับคู่1-1เหรอคนเวลเท่าๆกันเงี้ย ผมไม่ได้มองผิดเป็น106ใช่ไหมได้ skill 2แล้วเว้ย Blizzard Blade อุ้ย skill นี้เหมือนจะตึง โอเคไปสุ่มผลต่อจริงๆผมก็อยากให้ทุกคนเห็นทุก skill แหละ แต่ว่ามันใช้เวลา ดูดิมันไม่ได้ฟาร์มมันไม่ได้จะฟาร์มแบบแป๊บเดียวแล้วได้เลยนะเนี่ย สตริงเฮ้ย epic อยู่ว่ะเฮ้ย18เลยอ่ะวิแต่ตีธรรมดาเป็นนี้ว่ะปึ๊บ ได้สีลุง ปึ๊บ อ้าวไม่มี player ในระยะ ปึ๊บเฮ้ยอ๋อมันจะเป็นแบบเอาได้ลงมา แต่ว่า skill เขาก็ทำสวยอยู่นะ แต่แค่ระบบ <laughs> เกมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ได้ skill ที่2แล้วเว้ย Overheat น่าจะยิงได้ไปนะ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เป็นแบบฟาแซ่ เออ ทำดีอยู่ ปึ๊บอีกสักรอบครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นเราก็เปลี่ยน เฮ้ยแมกมาว่ะเฮ้ย นี่ ซุ่ม เฮ้ย อันนี้มีแววมีแววละเฮ้ย นี่ระยะไกลอย่างเงี้ยดิ ผมว่าผลที่มันมี skill ระยะไกลเนี่ยได้เปรียบเว้ย มันไม่ค่อยได้เข้าไปต่อยกันเลยอ่ะ อุ้ยไกลจริงนะน่ะเฮ้ยแต่ว่าทำดีเนี่ยทำไฟไหม้ป่านะ เป็น skill ที่2แล้วเว้ย Meteor Volcano เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันกำลังบวกกัน ตอนนี้เราได้จุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะ Meteor Volcano ปุ๊บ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  โอ้โหไม่โดนใครเลยโดนปะเนี่ย ระยะมันไกลเท่าไหร่เนี่ย ปุ๊บ ถือว่าไกลอยู่นะโอเคผลแมกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนละ อุ้ยผลมืดว่ะ น่าเล่นน่าเล่น <laughs> ขอเล่นสักหน่อย มีคนจ้องจะเล่นผม มีคนจ้องจะเล่นผมอยู่ หวังบนขวามืดเป็นไงล่ะ โอ้ยตายดีกว่า ปึ๊บ ได้ skill 2แล้วเว้ย เฮ้ย อ้าวอันนี้น่าจะเป็น black hole ไม่ใช่เหรอ ว้าว เนี่ย skill เขาทำดีนะ skill ใหม่ black hole เฮ้ย ชาร์จได้ ปึ๊บ เฮ้ยระยะเหมือนจะกว้างนะ ถ้ายิ่งชาร์จจะยิ่งกว้างนะผมคิดว่า ลองมาอยู่ตรงนี้ เราชาร์จเยอะๆนี่อย่างกว้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเหลือประมาณ500 gem เอาเป็นว่าเดี๋ยวสุ่มต่อจากนี้ผมจะลองผลที่ยังไม่เคยลองนะแบบ common uncommon ก็ลองไปก่อนไม่งั้นกลัวแบบว่าจะสุ่มไปจน gem หมดแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเลย โอเคได้ผลยางนะครับเราก็มาลองดู พิทอลนี่โคตรตึงอุ้ยมีเกียร์2ด้วยว่ะแต่เวล65 skill ใหม่บาซูกา ปึ๊บ ก็เหมือนไม่ได้มีอะไรนะมันก็เป็นท่าเดิมๆ <laughs> เป็นท่าเดิมๆนะดูอีกรอบบาซูกา ปึ๊บ โอเคแค่นี้แหละ เปลี่ยน โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลฟาลคอนผลสุดท้ายเพราะว่า gem ผมก็เหลือครั้งเดียวไงนี่ผลสุดท้ายโคตรตึงผลฟาลคอน ปึ๊บ นี่เป็นไง เอาปีกพัดลมโอเค skill 2อุ้ยบินได้ว่ะ โอ้โห เฮ้ยแต่มันก็ถือว่าดีนะ <laughs> เอามาชมวิว เพราะว่าเรายังไม่มีพวก skill เคลื่อนที่ดีๆเลยนี่ไง เอาบินไม่ได้ต่อเนื่องอะไรวะ โอเคนะครับก็ไว้เท่านี้กับ map Fruit Battlegrounds ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
แมปอะไรวะเนี่ย